ทุกคนตอนนี้นี่เลย เจอแล้วอุ๋งอิงมาแล้ว <laughs> นี่อุ๋งอิงมาแล้วนะครับพี่ถ่ายรูปคู่กับรถให้หน่อย <laughs> นี่วันนี้ตอนนี้รถสาวน้อยมาแล้วนะครับ นี่ไงรถบ้านพี่ออดดี้ <laughs> เอาทำไมเข้ามาเลยแต่ว่าอุ๋งอิงบินมานะไปเดี๋ยวเขาไปดูกันนี่เราเจอทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะคะ
แม่นหมดครับบ่มีให้ฟรีจักอันครับ บ้านเป็นโรคทาสไหมท่านนี่ไหม
นี่ครับ
สติ
นี่เจอ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงแล้วสวัสดีครับ สวัสดีนี่พระเอกพระเอกตันนะครับ
เดี๋ยวไปย่างไปหาแกะกินเขากัน
เจอรถแล้วนะครับ เจอรถแล้วตอนนี้
เนี่ยผมอยู่ผมจะพาไป
ทีมงานสาวน้อยมาถึงแล้วนะครับ
โอ้ยระดับงานเดือนหนึงหกสิบ
นี่มาหมดเลย นะครับ วันนี้ทีมอาจารย์นักดนตรีเนาะมานะครับ ครับ ไปเราไปเดินต่อ <laughs>
จะซื้อต่อพี่สองร้อยห้าสิบครับ
เจอน้องอุ๋งอิงแล้วนะครับ เมื่อกี้นี่ รูปใหญ่มาก อุ๋งอิงบอสโจนะครับ นี่บรรยากาศในงานครับทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทักทายคน สวัสดีครับเอาเจอกันอีกแล้วนี่
สวัสดีครับโอ้เจอกันแล้ว
<laughs> บอสโจมาหอดจากมองครับไอ้
น่าจะมืดๆนะครับ
มืดมืดเป็นบอล้อเบิงครับล้อเบิง
ไอ้พระเอกมาแล้วมาครบแล้วพระเอกก็ดี
<laughs> เห็นเห็นในพี่ออดดีอยู่ครับบางนึง
ครับผม
นี่นะครับ ทุกคนก็เจอ เจอหลายคนเลย <laughs> นะครับ อันนี้จะเป็นเวทีประถมบันเทิงศิลป์นะครับ หลายคนบอกหลายคนบอกให้พี่อุ้มอิ่มเนาะถ่ายบรรยากาศทุกวงแล้วก็ ดูว่า เอฟ ซี วงไหนจะเยอะกว่ากันใช่ไหมได้เลย เดี๋ยววันนี้จะถ่ายทุกวงแล้วก็เอาไปอ่านข่าวดีกว่าไหมทุกคน วันนี้เรามาเก็บบรรยากาศเนาะ ว่าวงไหน เอฟ ซี เยอะสุดนะครับ ตอนนี้คือคนมาปูเสื่อรอ ดูอุ๋งอิงไงเยอะมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นเวทีของประถมบันเทิงศิลป์นะทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับก็เริ่มมารอแล้ว ส่วนถัดมานี่ก็คือจะเป็นรัตนศิลป์เลยนี่เป็นรถรถตู้รัตนศิลป์นะครับ นะครับ อันนี้แฟนคลับปฐมเนาะมานอนรอมานั่งรอนะครับวันนี้ นะวันนี้ไม่แน่ใจว่าบิวน้องบิวจิตจะมาหรือเปล่าเนาะเพราะว่าน้องก็คือเหมือนกับว่าไปไปกับ ทางวง ปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับแล้วก็ นะครับนี่แฟนคลับ ปฐมมารอดูแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นศิลปินภูไทยครับทุกคนเห็นไหมฮะไปดูศิลปินภูไทยเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นศิลปินภูไทยนะครับ พ่อวี ใช่ครับพ่อวีปีนี้มา วันนี้จะเป็นมิติใหม่เนาะสำหรับพ่อวีนะครับ
ลำเลือดต่อกรที่แบบ ไม่มีคนกล้าเข้าไปลุกไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
ใช่ เป็นรำเรื่องนี่ไงพ่อวีนั่นไง เจอพ่อวีพอดีนั่นไง <laughs> นี่ไงพ่อวี
ครับแวะมาเลยครับ
พ่อวีสวัสดีครับนี
กระสอบสวยๆลูกกระสอบสว่ ยๆ
อันนี้พ่อวีศิลปินภูไทยสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับพ่อวีสวัสัดีครับ
บ นี่
สวัสดีครับโอ้กดไลค์ด้วยใช่ไหมครับ กดกดกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
น้องกดไลค์หน่อยวะ สวัสดีครับมาเอามาเอานี่มากดไลค์ให้แน่
<laughs> พี่หมูไปเอาดิ
ครับ
นี่ ได้แก้วด้วยนะครับนี่นะครับศิลปินภูไทยวันนี้เขามี อ่าเขามีแก้วแจกด้วยนะครับ
ถ่ายรูป
นะครับเจอพ่อวี บรรยากาศคึกคักมากครับทุกคนนะบรรยากาศแบบนี่
สแกนเลยค่ะ
มีพี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ
ไลค์เลยนะคะ ไลค์เลยค่ะ
นี่ครับ
รอแล้ว
พ่อวีตัวจริงหล่อมาก
บอกเก้าเรื่องยี่ห้าพ่อแม่
ทำไมไม่บอกพ่ออยู่
ครับ
พ่อวีผมไม่จากลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามคนลูกทุ่ง <laughs> อุ้มอิ่มข่าวกระแสครับ
ขอบคุณเด้อ ขอบคุณมากๆครับครับ
พ่อออกข่าวเรื่อยๆอยู่ครับนี่พ่อวีครับ
กระแสก็ขอบคุณกระแสทุกกระแสเนาะ
<laughs> ขอบคุณครับพ่อ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าเวทีต่อ
โทษโทษโทษบอกไหม
เดี๋ยววันนี้เรามาดูศิลปินภูไทยนะครับแบบสดๆเลยนะครับ <laughs>
โลซ่า
นี่นะครับจะติดโลโก้หรือเปล่า นะครับตอนนี้นี่บรรยากาศนะครับเหล่าบรรดาศิลปินก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับทุกคน ตรงนี้เหม็นนะ เหม็นขี้ตมนะฮะศิลปินภูไทยจะมีขี้ตมนิดนึงด้านหลังเนาะแต่ด้านหน้าเต้นได้นะครับ อันนี้จะเป็นข้างหลังเนาะข้างหลังเวทีนะครับ กำลังตั้งฉากกำลังขึ้นจอกันเลยครับทุกคนตอนนี้ ถือว่าปีนี้นะครับหกสิบปีมขจัดใหญ่จัดหนักมากๆ พี่หมูสะพายแล้วเหมือนเลยนี่
ฮะ
<laughs>
กระเป๋าปุ๋ย
นี่ คุณไอซ์นะครับคุณไอซ์วันนี้จะดูวงไหนครับวันนี้
ดูสี่วงเลย
ดูสี่วงเลยนะบรรยากาศกำลังคึกคักเลยนี่ยูทูบเบอร์ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ เมื่อกี้เราได้เจอน้องแล้วเนาะทุกคน เราได้เจอน้องแล้วนะครับเนาะทุกคนศิลปินคือแบบโอ้โห ลุยกันมากเพราะว่าขี้ตมดูให้ทุกคนซูมดูนะครับมันก็จะมีขี้ตมเนาะด้านหลังในแต่ละวงนะครับแล้วฉากเขาก็กำลังแบบทุกคนมันคือตั้งยากนะถือถาถืออ่าถามว่าศิลปินหรือว่าคอนวอยต่างๆเขาติดตั้งเวทีค่อนข้างที่จะยากลำบากในช่วงนี้เพราะว่าเนี่ยทุกคนเป็นฝนตกนะครับช่วงนี้เนาะฝนตกหนักมากๆในช่วงนี้นะครับวันนี้ทางศิลปินภูไทยนะครับเขาก็มีนี่เลยถุงปุ๋ยมาฝากให้เราได้ช้อปปิ้งกันนะฮะไปพี่หมูไปลดโรคร้อนนะครับอืมอันนี้พ่อวีนะทุกคนพ่อวีหล่อมากพ่อวีหน้าเด็กมากนะฮะ เอฟ ซี ก็กำลังมาขอถ่ายรูปกันค่อนข้างที่จะจืดนิดนึงนะนี่แม่เขาก็มาขายเสื่อนะฮะเดี๋ยวพี่อุ้มอิ่มจะเดินไปดูอาหารนะทุกคนว่าวันนี้มีอะไรน่ารับประทานบ้างนะครับนี่แม่แม่ศิลปินแต่ละวง เอฟ ซี ก็มารอแล้วนะอุ๋งอิงมาอีกแล้วอุ๋งอิงยังไม่ไปไหนเลยอ่าวันนี้เจออุ๋งอิงแล้วนะทุกคนนี่รถตู้รถอ่ารถทัวร์รถบัสสาวน้อยคืออลังการที่สุดเลยหรูหรามากโอเคนะครับก่อนจะไปคลิปนี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิมข่าวกระแสด้วยนะครับ